ช่วงที่สองของรายการนะฮะสยามกีฬาคาเฟ่หรือชื่อที่เราเรียกกันก็คือบูแมว
อ่าฮะ
กุยอ่ากรุยใช่ไหม
กรุย อ่า เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็เป็นบูแมวเปา
เดี๋ยวนี้
อืม
บูแมวป่า
เออ อ่าบูแมวป่ายังไม่มา
เฮ้ยพูดถึง
หมูป่าแมว
เออบูป่าแมวบูป่าแมว
เออบูป่าแมวอ่าอ่าอ่า
อ่า
ดูแล้วดูแล้วผมชอบมากนะเปิดดูตลอดเลย
ครับ อืม
เพราะว่า ป๋ายาวเวลาป๋ายาออกมาแต่ละที
ใช่
ก็มันฮานะคือเขาพูดน้อยจริง
อ่า
พูดน้อยต่อยหนักป่ายา
ครับ
อ่าแต่ว่าอย่างคุณเบาผีเนี่ยเรื่องแบบว่าสาดน้ำนายกเขาจะไม่พูด
เนี่ย
ไม่พูดเอา
เรื่องแบบนี้ไม่
save ตัวเองเขาจะ save ตัวเอง
ไม่พูดไม่พูดอ่
ตัวเอง
save ตัว
คือเขาจะ
า
เอง
ไม่พูดง่ายๆว่าเขาจะไม่ยอมเป็นคดีด้วย
เวลาจะพูดคำหยาบเวลาจะพูดทะลึ่งเวลาจะ
อ่า ใช่
ไม่มี
แบบอะไรเงี้ยจะเอาตัวรอด
ไม่มี ใช่
ดูแล้ว
หยาบอะคุณมา
เดี๋ยว
ไม่ได้พูดอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ แล้วบางทีมีเสียงเบาๆมันหลุดออกมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลับกลับมางวดนี้กลับมางวดนี้จะเอาสักกี่เทปพอ
ฮะ ฮะ
ดูแล้ว
สามเทปก็โดนแบนแล้ว
ผมว่าอยู่ในเทปเดียวนี่แหละ
ไปได้ใช่ผมดิเดี๋ยวนี้รายการทีวีเดี๋ยวนี้รายการทีวีอิสระกว่าเดิมนะผมดูรู้สึกอะ
เดี๋ยวแต่จริงๆจริง
เออใช่
เหรอฮะ
เออเวลาวิธีการพูดหรือการแสดงความเห็นอะไรเงี้ย
ได้เต็มที่นะ ถ้างี้เดี๋ยวก็ออกเสียงไปเลยพี่ไม่ต้อง
มันก็ ฮะ
อืม
ไม่ต้องใช้แค่
ออกเสียงก็ตูดเดี๋ยวเขาก็ตูดเอาเองเนี่ย
เออใช่ไหม
นะแล้วทำไมอยู่ดีๆมาเป็นคุณกุยไม่รู้
เออนู่น
ก็ ผมว่าเอาใครก็ได้นะเอาใครก็ได้เพราะว่า
ฮะ กุยทำไม
มานั่งเฉย
กุย
ฮะ
กุยคุณกุยนี่เขามีฉายาคุณแมวเพชรตั้งให้
ๆอะไร อะไร
กุยสตาร์ทหมา กุยสตาร์ทหมา
คุณจริงๆอะคุณเจมส์คุณเจมส์ลาลิก้าเขาเป็นคนตั้ง
เออ
เขาเล่าเรื่องให้ฟังว่ากุยสตาร์ทหมา
เออ กุยสตาร์ทหมา
อืม
เรื่องนี้ดังมากนะ
ไม่มัน
จริงเหรอ
เรื่องนี้แบบไปไปทั่วเลยนะแบบผมไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูนี่ยังมีนะ
มัน สำ สำคัญสำคัญตรง
เออ
มีคนที่เขาฟังแล้วเขาเชื่อว่าเป็นจริงด้วยไง
เออ
เออ
พี่
อ๋อนี่คุณกุย
มีมี
มันคลาสสิกตรงนั้นแหละ
นี่คุณกุยนี่คุณกุย
อ่าโอ้นี่เหมือนโนบิตะนะ
นี่แต่งตัว
เนี่ยก็ก็โปรดิวเซอร์เรานี่แหละไอ้
เออไอ้คุณกุยรูปนี้
แต่งขึ้นนะ
วอนี่แหละ
คล้ายๆคุณสัญญาเหมือนกันนะฮะอ่า
เออ
สัญญาสัญญา
ไม่ใช่สัญญาคุณากรนะฮะ
สัญญาอะไรฮะ
สัญญาธรรมศักดิ์
สัญญาคุณากรรม นะฮะ
นี่เอารูปเอ้ยนี่นี่ผมชอบเสื้อตัวนี้นะเดี๋ยวต้องหาเอามาใส่
เหรอ
นี่อะไรเสื้อรถเมล์เสื้อของรถเมล์
อัน อันนี้ทำรายการอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้นี่ถ้ามีผ้าขนหนู
B บี พี แอล
อื
Variety
ม
ถ้ามีผ้าขนหนูพาดคอหน่อยนี่ใช่เลย
อ่า ใช่เลยใช่ใช่หาไม่เจอ
ฮะ
อ๋อ
วันนั้น
ไอ้นี่จักรยานคุ้นๆนะเออ
ของพี่จอมนี่แหละ
ตูดูฟอง
เออ
ก็ก็ก็ไอ้วอนี่แหละเป็นคนไป
อ๋อนี่นี่ใส่ชุดเหลืองชุดเหลืองนี่เจ้าภูเขาเนี่ย
หาคอพี่มา เจ้าภูเขา
ใช่ไหมฮะเออ
อ่าลายจุดอ่าเจ้าภูเขาพอแล้วมั้งอ่ะมา
ครับ
เอออันนี้รายการโปรโมทคุณกุยนี่
เออเขาเขา
อืม
มาเพชร
พยายามจะแนะนำไง
มาไปแนะนำว่าคุณกุยเนี่ยเขามีที่มายังไง
ไม่ ผมบอกว่า
อืม
ผมบอกว่าเอ้ยก็เอาไอ้เปา
อืม
อืม
เปามานั่งเนี่ยคุยได้
เป่างานเยอะ
อ่า อ่า
จริงอะจริงจริงงานไม่เยอะหรอก
บอกว่า เปา เปามันเคยจัดแล้ว
อืม
อืม
อ่างั้นปันเนอร์ไงดรพิวไง
โห
มาได้
อย่านะปันเนอร์มาเดี๋ยวทะเลาะกับผม
ไม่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 ได้เหรอ
ป๋าเมอร์มาคนละคนละคนละขั้วกันนะ
เฮ้ยพอแล้วเอาเอารูปออกได้แล้วเออจะอะไรขนาดนั้นเนี่ย
อะไรจะจะโปรกุยขนาดนั้น
เออ ไปไปไปออกออกออกมามากลับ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 เข้ามา
เออ ธรรมดากุยนี่เขาก็
เดี๋ยวจาก
ฮะ
จาก
ธรรมดากุยนี่เขาก็ได้ดีกับพวกเราอยู่แล้วนะนี่ก็จะโปรอีกนะมาเพชร
นะ
ฮะ
เดี๋ยวพี่แต่จริงๆพี่จอมพี่ติ่งนี่จากคาเฟ่เนี่ยหลังจากนั้นก็ยังมีอีกหลายรายการนะ
อืม
ผมก็ดูนะ
เฮ้ยมันไม่ค่อยรอดนะ
มีอะไร อะไร
อะไรนะไอ้นั่นน่ะอะไร
อ๋อมีไม่ใช่นี่ไงบอ.บู๋เพื่อประชาชน
เจ๊เกียวไงอะไรเจ๊เกียว บอบูเพราะประชาชนไง
แล้วก็คิกแอด
อืม คิกแอด
อืม
คิกแอดเออมีคิก
มันนี่เจ๊งทุกรายการเลยนะ
ก็อยู่ได้ประมาณปีเศษๆอ่ะ
เรายังไม่เข็ดกันอีกเหรอ
แล้วก็ไม่รู้เขาเอามาก็เอาก็ทำอ่ะ
อืม
ให้ทำก็ทำอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเจ๊งเมื่อเราแวะเข้าไปเกี่ยว
เวลาว่าง นั่งคุยกัน
เออ
กับการบ้านการเมืองนะ
ฮะ
ส่วนใหญ่จะเจ๊งตอนนั้นนะ
เอาตอนนี้เราไม่คุยแล้วเราไม่คุยแล้ว
เราไม่คุยแล้วนะเราเรา
คุยเดี๋ยวพี่
สบายๆเลย
เรื่องการเมืองสรุปแล้วเราเหมือนเรา
เต็มที่
เขาเรียกอะไรมันเหมือนเราไปแบบ
อ่า
ไปอินกับมันมากเกินไป
ถูกต้อง
อ่าอ่า
นะพอไปอินกับมันมากเกินไปมันก็เหมือนโดนหลอกจริงๆแล้วก็อาจจะ
จริงๆนะพอถึงจุดหนึ่งแล้วเราเรายุ่งกันเรื่องผัวเมียเมียดี
เออ
อ่า
กว่า
อืมนะเรื่องยุ่งเรื่องเรื่องพวกนี้ดีกว่าแล้วกุยสตาร์ทหมานี่มันยังไงคุณคุณสุรวรรณ
เออ ครับ
กุยสตาร์ทหมานี่มันยังไง
ก็ห้าทุ่มก็จะรีบเข้าไปตอกบัตร
อ่า
บิดมอเตอร์ไซค์นี่มันอีกสองนาทีจะถึงห้าทุ่มอยู่แล้ว
คุณกุยนี่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วขี่มอเตอร์ไซค์วิบากด้วยนะอ่า
อ่า ขี่มอเตอร์ไซค์ในในซอยลาดพร้าวสี่สิบแปดก็จะไปตอกบัตรผ่านหน้าเซเว่นนะ
อ่า ครับ
เหลืออีกสองนาทีแล้วกันรีบรีบไงฮะหมาวิ่งตัดหน้าครับ
อืม อ่ะเวลาขี่มอเตอร์ไซค์นี่เขาต้องเขาต้องระวังอะไรนะคุณกุย
อ่า ใช่
มีอะไรมั่งที่ต้องระวัง
เอาระวังท้อเอาระวังหมาระวัง
หมา คนแก่
อ่าหิน
คนเดินข้ามคน
อาซึม
ใช่
คือบางทีคนข้ามถนนเนี่ยมัน
อืม
ใช่
เขาไม่ดูไงไม่
เออเขา
อืม
ดูซ้ายไม่ดูขวาเขาหมด
ไม่ดู แล้วมอเตอร์ไซค์
ครับ
อยากจะข้ามก็ข้าม
มาเร็ว แล้ว
ล่าสุดเดี๋ยว
อย่างเงี้ย
มอเตอร์ไซค์คุณกุยเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากด้วยนะ
ผมดู
ไม่ไม่วันนั้นวันนั้นไม่ใช่แล้ววันนั้นเป็นมอเตอร์ไซค์เล็ก
เออคนละคันเหรออืม
ผมดูเอ้ย
ทวิบากนี่
ผมดูในข่าวนะ
สง อ่า
อืม
รถรถสิบแปดล้อวิ่งวิ่งอยู่อะ
ครับ
มอเตอร์ไซค์ก็ขี่อยู่ไง
อืม
แล้วเสียหลักโดนดูดเข้าไปใน
ใช่
ในรถสิบแปดล้อตายเลยโดน
น่ากลัวนะ
มันดูดมันดูดใช่ก็เวลาขี่ต้องระวัง
โดนทับสมองเลยใช่ไหมต้องระวัง
อืม
หรือว่ามุมอับของรถใหญ่ๆเนี่ยมัน
ขี่มอไซค์เนี่ย
ใช่
มีเวลาจอด
อืม
อืม
จอดไฟแดงเงี้ย
ครับ
มอไซค์บางทีไปจอดข้างหน้า
อันตราย
อืม
เขาไม่รู้คนขับรถใหญ่เขามองไม่เห็นนะฮะแล้ว
เขามองไม่เห็น อ่าซ้ายขวา
อืม
เดี๋ยวนี้
ริมริมยังมองไม่เห็นเลยมันจุดบอด
แต่เดี๋ยวนี้เวลามีมี มีโลกโซเชียลมีอะไรเราเห็นรูปมันเราเห็นภาพพวกนี้เยอะนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
น่ากลัวนะน่ากลัว
เยอะนะพี่นะ
มันก็เตือนใจได้แล้ว
ผมผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบดู
เออ
แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
อ้าว
ก็หมาวิ่งตัดหน้าไงฮะ
หมาวิ่งตัดหน้า
เนอะ
เขาเป็นคนดีถ้าเป็นคนอื่นชนหมาไปแล้ว
แล้วคุณกุยไม่ชน
ไม่ชนเขาผลักล้มฮะยอม
หักอ๋อไปยอมแบบอ๋อเหมือนในหนังปรืดเลย
อ่าใช่ฮะ
หักล้มเลยเหรอพี่ชนนางเอ๋งเลย
ปรืดเลย
พอหักล้มเนี่ย
เออ
มอเตอร์ไซค์ก็ไปทางนู้นคุณกุย
ชน
เออก็
ไปทางนี้หมาก็ไปทางนั้น
เออ
ต่างต่างรถก็ไปทางหนึ่ง
เออ
หมา
ไม่ชนชน
คนก็มาทางหนึ่ง
ไปทาง
ชน
เอาชน
ไปทาง
ชนชน
ชนแล้วเสียหลัก
ใช่ไงแต่ว่าใจเนี่ยคิดแล้วว่ากูจะรีบไปรูดบัตร
ครับ อื
อืมเดี๋ยว
ก็
ม
ไม่ทันไงสาย
ขึ้นมาเพื่อโงนเงนนะ
อืม
มันสายครบกำหนดแล้ว
แล้ววันนั้นบังเอิญสีมอเตอร์ไซค์กับสีหมาเหมือนกัน
แล้วไงฮะ
ก็ขึ้นคล่อมหมาแล้วบิดหูไอ้สตาร์ท จะไปต่อไง
<laughs> อ๋อนี่คือเลยเป็นที่มาของฉายา
กุยสตาร์ทหมา
กุยสตาร์ทหมา นะครับ
ผม
เออคุณกุยถามจริงฮะ
เออ
ผม
สตาร์ทหมาจริงเหรอ
คนก็เชื่อนะ
ผม
ฮะ
ผมเดินผมเดินขึ้นออฟฟิศนะ
ครับ
อืม
เลือดนี่ไหลเป็นทางนะ
โอ้โห
อืม
เจอไอ้เจมส์
ครับ
คำแล้วก็คำแรกที่น้องมันถามบอกเอ้ยพี่เกิดอะไรขึ้นบอกอ๋อรถล้มเนี่ย
อืม
อืม
ขี่มาชนหมา
อืม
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 แทนที่มันจะเดินเข้ามาบอกว่าเอ้ยพี่เป็นไรเปล่าเดี๋ยวเอายาไหม
เออเออไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไหมอะไรว่าไป
มันคิดมุกทันทีเลย
อืม
เออ
อ๋อโอ้ยพี่กุยพอล้มปุ๊บหยิบหมามาสตาร์ท
อ๋อเอาสรุปแล้วไม่ได้สตาร์ทหมาจริง
คนบ้าเลยเป็นสตาร์ทหมาแล้วพี่
โอ้โห ผมก็เข้าใจผมก็เข้าใจตั้งนานว่า
แต่ชนจริงชนอ่ะชนจริงแล้ว
ว่าเหมือนคุณ
แต่
ก็ล้มไปคนละ
กุย
มีคนเชื่อจริงๆว่าคุณกุยก็ทำอย่างนี้พอเล่าไปเรื่อยๆ
ทาง แต่ปัญหาคือมีคนเชื่อจริง
เออ
เล่าไปหลายๆครั้งคนก็เชื่อ
ๆมันกลายเป็น
เออนะ
อืมคนไทยเรา
จริง
มันมันมันเหมือนกับอะไรเขาเรียกว่าอะไรพ
เป็นอย่างนี้
r ปกันด้าใช่ไหมเป็นการ
ย้ำ อ่าใช่ย้ำไปเรื่อยๆ
โฆษณาชวนเชื่อไปเรื่อย
ไม่พี่ แล้วคืนนั้นเนี่ยเจมส์
อืม
ๆเออ
จัดรายการพี่ติ่งด้วยไงวิทยุอะ
อืม
อ๋อ
เรียบร้อยเลยก็มีมี
ใส่กันเต็มที่เลย
มีข้อมูลละ
อื
มีข้อมูลเรียบร้อย
อืม
มจำจำได้มาหมาหมาพันธุ์อะไรจำได้ไหมพอจะจำได้ไหม
จำไม่ได้พี่ใครไปจำได้ตอนนั้น
ไม่ได้นะหมาข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตอนนั้น
อืม
อ่ะ
ล้ม save ตัวเองให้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 ไม่เป็นไรมากก็พอละ
อืม
อืม
อ่ะ
นะ
ฮะ
โอเค
อ่ะ
นะฮะช่วงนี้ก็คุย
ครับ
อย่าไปเชื่อนะฮะสตาร์ทหมา
กัน ตกลงนี่ผ่านมาสองช่วงนี่ได้สาระอะไรบ้างไหม
อืม ไม่มีเลย
ก็มีรูปแต่งมีรูปแต่งงานของผมมี
ถ้าถ้า ถ้าไม่ได้สาระอะไรเลยนี่คือรายการของเรา
คุณบอ.บู๋เมื่อกี้มองพลาดอะไรเปล่าตอนจังหวะแต่งงานมีรูปเจ้านายเราที่คุณกุ๋ยเขานี่ด้วยคุยด้วย
ครับ ย้อนกลับได้ไหมฮะ
มีไหมมีไหมดึงขึ้นมามี
ย้อนกลับได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
เออนั่นแหละรูปเจ้า
ย้อน
พอแล้วพอแล้ว
นายเราเผื่อคุณ
กลับได้ไหม
ไม่อันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยนะไม่
ผู้ชมก็ไม่สังเกตนี่คือบิ๊กบอสเราเลย
เออโอเคโอเคเดี๋ยวเอา
ไม่ใช่
นี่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 คนซ้ายเนี่ย
โอ้โห กุย
ไอ้รูปรูปนี้เดี๋ยวเล่ามี
โอ้ อ่าโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวพักกัน
มีมีที่มารูปนี้มีที่มารูปนี้มีที่มาอ่า
อ่าเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อน